สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเจอกันในรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายอาจารย์เสรีนะคะ พี่น้อง แล้วก็มาในการเปิดตัวรอบแรกของอาจารย์เซียนสายลับนะคะ พี่น้อง มาในตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวรอลุ้นกันวันนี้ ไม่รู้ว่ารัฐบาลลาวนะคะ ของอาจารย์สายลับเนี่ยไม่รู้จะแตกปังหรือเปล่านะคะ พี่น้อง ก็รอลุ้นอยู่คือกันนะคะ พี่น้อง ก่อนจังค่อยสิมาเว้าเลขไทยว่าซั่น แต่กะบ่เป็นหยัง ฟ้าวแฮงค่ะพี่น้อง ถ้ามันเข้าเดี๋ยวอาจารย์ส่งต่อนะคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อเขียวจะพูดให้ฟังถ้าเลขอาจารย์เข้านะคะ เพื่อเป็นการติดตามเนาะค่ะ วันนี้นะคะ รัฐบาลไทยอาจารย์เสรีก็มาในโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้อง มาให้เราในเลขธูปด้วย มีเลขธูปด้วยนะคะ สามตัวแตกเนาะ แล้วก็จับคู่สองตัวบนล่างค่ะพี่น้อง โอ้โห มาบนมาล่างนะคะ จับคู่แบบไม่เยอะด้วยนะคะ โค้งสุดท้ายเลขสุดแตกสุดปังของอาจารย์เสรีนะคะ พี่น้อง รอบนี้ไม่มีหลุด ฉุดยังไงก็ไม่อยู่นะคะ พี่น้อง ยังไงก็แตกปังๆแน่นอนว่าซั่นนะคะ โอ้ย กะสาธุ ขอให้เป็นจังบุญเนาะ ให้เข้าคู่โต ให้เข้าทุกแนวทางนะคะ สำหรับตัวเลขเนาะ สำหรับโค้งแรกนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นไปแล้วนะคะ สำหรับหวยรัฐบาลไทยอาจารย์เสรีเนาะ ซ้อเขียวลงไปสองเซียนนะ ไทยอาจารย์เสรีนะคะ พี่น้อง มาในรอบนี้นะคะ จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ในคืนวันพระค่ะพี่น้อง เอาตัวเลขแนวทางมาฝากเข้าว่าซั่น มันเป็นตาออกแล้วก็เลขมันก็เข้าพร้อมนะคะ พี่น้อง ติดหลักที่เพิ่นมักเลยนะคะ พี่น้อง จับคู่มาให้นี่นะคะ ติดหลักด้วย แล้วก็ตัวเลขแนวทางมันมาสวยงามมากนะคะ พี่น้อง เพิ่นเคยได้ เพิ่นก็อยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพี่ตอนน้องเฮาเนาะ สู่คู่สู่คนนะคะ พี่น้อง สำหรับเลขอาจารย์เสรีนะคะ พี่น้อง อยากฝากพี่น้องเฮาไว้เป็นขวัญและกำลังใจค่ะ พี่น้อง รอบนี้ขอให้บอกเลยว่า ถืกเบิดบ้านว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นแตกสามตัวว่าซั่น ซ้อเขียวบ่ได้ลงนะคะ พี่น้อง สามตัวแตกงวดที่แล้วค่ะ พี่น้อง สำหรับเลขธูปนะคะ เพิ่นก็เลยบวงสรวงแก้บนแก้หยังไปนะคะ พี่น้อง รอบนี้เพิ่นก็เลยขอมาอีกว่าซั่นค่ะพี่น้อง สามตัวแตกนะคะ จะเป็นตัวไหนอยู่ในนี้แหละนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาให้ชมกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยอาจารย์เสรีนะคะ พร้อมสูตรแตกนะคะ อาจารย์ฟันธงว่ารอบนี้สามตัวแตก แตกบนแตกล่างอีกต่างหากนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเลขวันนี้นะคะ เป็นเลขที่คัดกรองมาเรียบร้อยแล้วในโค้งสุดท้ายนะคะ เลขจะแตกเลขจะปังก็อยู่ที่ความศรัทธาของอาจารย์นะคะ ที่มีต่อภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะคะ พี่น้อง เลขอยู่ในนี้ สามโตแตกนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเซียนสายลับนะคะพี่น้อง เซียนสายลับมาเปิดตัวรอบแรกในรัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง อาจารย์เซียนสายลับก็มีทั้งหวยลาวนะคะ มีลาวมีฮานอยให้นะคะพี่น้อง มื้อนี้มาเทิงลาวเทิงนอยเทิงไทยเลยนะคะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลุ้นเลยเลขลาวนะคะพี่น้อง จักจะปังบ่ปังนะคะพี่น้อง แต่ฮานอยก็บ่ทันได้ตรวจ ที่จริงว่าจะเว้าเลขอาจารย์ หลังจากที่ตรวจเลขหมู่นั้นแล้วพุ้นนี้พี่น้องค่อยจะมาเว้า แต่อดบ่ไหวค่ะพี่น้อง อยากมาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังหลาย หลังจากที่เคยแตกเคยปังนะคะ ถ้าเฮารอช้าก็ย้านพี่น้องจับเลขจับลอตเตอรี่ไว้บ่ทันนะคะพี่น้อง เพราะว่าเลขอาจารย์บ่หลายงวดนี้นะคะ เลขอาจารย์เซียนสายลับบ่หลายโตค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่สามโตเด้อ ส่วนมาก มีล่างสองคู่เท่านั้น บนเป็นบนนะคะ บนนี่สามโตแตกเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นะคะ แล้วก็สองตัวล่างมีแค่สองคู่เองนะคะพี่น้อง จับมาให้เฮานะคะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางนี้ อาจารย์คัดกรองมาอย่างดีแล้วนะคะ ถ้ารอบนี้บ่แตก เอาหัวประกันเลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้โห มาเลย มักเป้าใดว่าซั่น สิเอาหัวประกันเลย <laughs> แล้วเลขลาวกับฮานอยนะพี่น้อง ถ้าบ่เข้างวดนี้จะบ่ลงอีกเลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้โห อาจารย์คู่ขนาดเลย คู่ตัวเลขค่ะพี่น้อง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ในตัวเลขแนวทางมันชอบดุชอบดันอยู่เด้ค่ะพี่น้องนะ เว้าเล่นๆ มอยๆ นี่มันบ่ปานใดดอกนะคะพี่น้อง มันต้องชิงชังนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ก็มักให้มักว่าคือกันเด้ล่ะเนาะ จวดจัดค่ะพี่น้อง เหมือนเลขมื้อนี้ชุดแก้มือเป็นจังใดเด้อ มื้อนี้เลขชุดแก้มือของอันอาจารย์พ่อเซียนเพ็ง แล้วก็เซียนหนองหานมื้อนี้ ลาวลาวสิเข้าบ่เบิ่งเด้อ เพราะว่าเวลาซ้อเขียวให้เป็นชุดแก้มือยามใดมันจะเข้าแหมพี่น้อง แต่ละคนแต่ละอาจารย์เนาะ ถ้าใครมาเนี่ยแบบงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ เข้าแล้วก็หลุดจังซี้นะ งวดต่อไปหลุด หรืองวดที่แล้วเข้างวดนี้หลุดจังซี้ก็เอางวดต่อไปเป็นงวดของการเป็นชุดแก้มือนะคะพี่น้อง มันจะเข้ามันจะปังโลดจังเป็นจังใดนะคะพี่น้อง <laughs> ซ้อเขียวก็ต้องซอยครูบาอาจารย์นะคะ เพื่อผลักดันตัวเลขให้ได้แนวทางที่ดีขึ้นนะคะพี่น้อง มีขอบเขตนะคะ มีเรื่องราวที่ควรพลิกผันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ จังใดก็ฝากไว้ในทุกแนวทางนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางของหวยลาวพัฒนาและก็ไทย ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ มีหวยลาวมีรัฐบาลไทยมาให้แตกให้ปังนะคะพี่น้อง ยังใดก็ขอส่งท้ายตัวเลขแนวทางของเซียนสายลับแล้วก็อาจารย์เสรีในรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 67 เป็นโค้งสุดท้ายไว้ให้พี่น้องเฮาชม ส่งพี่น้องเข้านอนช่วงแลงๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ตกเย็นวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะ วันนี้เฮงๆ ไปกับหวยลาวพัฒนา แล้วก็เข้านอนหลับฝันดีกันทุกคน โชคดีมีชัย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตามหวยรัฐบาลไทยกันได้เลยจ้า ค่ะ เรามาตามเลยนะคะ สรุปในโค้งสุดท้ายอาจารย์เสรีนะคะ จับคู่สองตัวบนล่างนะคะ จับให้ 83 73 58 80 84 74 57 และ 70 นะคะ เลขธูปก็ 728 088 ถืกเบิดบ้านค่ะพี่น้อง รอบนี้อาจารย์การันตีถูกกันทั้งบ้าน งวดที่แล้วอาจารย์ถืกเป็นแสนนะพี่น้อง ในตัวเลขแนวทางของเลขธูปนะคะ รอบนี้อาจารย์ก็เลยเอามาฝากพี่น้องป้องปายเฮาให้ถืกเลขถืกหวยรวยเบอร์นำกันไปนะคะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้ากำกามเลยนะคะพี่น้อง สามตัวแตกถูกเป็นแสนค่ะพี่น้อง ลงทุนเงินร้อยได้เงินล้าน เงินแสนว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้ย ถืกกันเองๆ นะคะ พี่น้องเฮียนเล่าหั่นล่ะ ถืกกันเองๆ แต่ว่าบาดนี้มื้อนี้ บาดที่นี่ คลิปนี้ เลขตัวนี้นะคะพี่น้อง จะให้ถืกเบิดบ้านว่าซั่นค่ะ อ้าว ให้เพิ่นซา เพิ่นซาดี ให้ซาเฮาให้มันดีคือเพิ่นซาเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้แนวทางของอาจารย์เสรีให้ถืกหวยรวยเบอร์ไปนำกันทุกคลิปทุกแนวทาง อาจารย์ฟันธงสองตัวแตกนะคะ ไปกลับด้วยนะคะ บนล่างนะคะ แตกบนแตกล่าง สามตัวแตกเข้าแน่นอน แตก 1000 เปอร์เซ็นต์ รอบนี้ไม่มีหลุด ฉุดยังไงก็ไม่อยู่ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ในเมื่ออาจารย์เสรีว่าจั่งซั่น เฮาก็ลองพิจารณานะคะ ในงวดต่อไปนะคะ เลขแนวบ่มีฮาก มันบ่เข้าไผออกไผเด้อพี่น้อง เว้าให้เป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับใครที่ตามอาจารย์เสรีนะคะ ตามต่อเลยอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้อง โอ้ย มางามค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ สี่คู่แตกนะคะ ในชุดสามตัว สี่คู่แตกในชุดสามตัวนะคะ 1 มีนาคม 68 อาจารย์เซียนสายลับนะคะ สามตัวแตกได้ 994 499 999 และ 666 ว่าซั่น ตองคักตองแน่ ตอง 9 ตอง 6 เนาะพี่น้อง แล้วก็สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างมี 32 แล้วก็ 27 เท่านั้นเองนะคะ ฟันธงเด้อนี่ ฟันธงว่าซั่น เปิดตัวรอบแรกแบบนี้จังได๋ก็ปังค่ะพี่น้องว่าซั่น ถ้าใครไม่เอาเสียใจด้วยนะว่าซั่น ใครดูคลิปนี้ไม่ทัน อย่าหาว่าไม่บอกว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอาละเด้อบาดที่นี่ เซียนสายลับงวดนี้มาแฮงนะคะพี่น้อง มาแบบคำพูดคำจานี่เอาไม่ฉุดหลุดไม่อยู่เลยนะคะ โอ้โห ไม่เคยเจออาจารย์ฟันธงและมั่นใจขนาดนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาจารย์จับไว้เป็นแสนแล้วพี่น้อง เบิดเป็นแสนแล้วลอตเตอรี่เฮานี่ 32 กับ 27 เนี่ย ไม่ธรรมดานะคะ อยากกลับก็กลับ ไม่อยากกลับก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้อง อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับก็ได้ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าซอเขียวว่ากลับโลดพี่น้องเอ้ย มันย่านตับแตกเนาะค่ะ ในเมื่ออาจารย์ฟันธงขนาดนี้นะคะ บนคือบนนะคะ นี่ตัดเล่นบนเลย ถ้าใครจะวิ่ง วิ่ง 9 วิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 6 อยู่ในหั้นนะพี่น้อง เอาลองพิจารณาบาดนี้พี่น้อง แคปหน้าจอกันแล้วไปเฮา นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ พี่น้องมีไว้ให้พี่น้องเฮาพิจารณาแบบนี้ทุกงวดทุกแนวทาง อย่าลืมฮานอยแล้วก็หวยลาวอาจารย์เซียนสายลับเด้อพี่น้อง ถ้างวดนี้ไม่หลุด ถ้างวดนี้ไม่เข้าไม่แตกไม่ปัง อาจารย์จะขอหยุดนะคะ ในหวยลาวกับหวยฮานอย แต่ว่าไทยนี่มา 1000 เปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง ยังไงก็ฉุดไม่อยู่แน่นอนว่าซั่น เอาใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้ในตัวเลขแนวทาง อาจารย์เซียนสายลับ แล้วก็อาจารย์เสรีในการเปิดตัวใหม่ แล้วก็โค้งแรก แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์เสรีนะคะ โค้งแรกของอาจารย์เซียนสายลับนะคะ พี่น้องฝากตัวด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้อง ส่งพี่น้องเข้านอน นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนาทุกประการนะคะ พี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ